สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะตอนนี้ทุกท่านก็อยู่กับรายการแนะนำแล้วก็รีวิวนักเตะกันนั่นเองนะครับผมซึ่งคอนเซปต์ของรายการนี้ก็คือจะลองเอานักเตะคนนี้ลุย ranking จริงๆนะครับผมแล้วก็มาเอ่อแล้วก็มาบรรยายถึงความรู้สึกที่ได้ใช้จริงใน ranking นะว่าไอ้นักเตะคนนี้มีจุดเด่นยังไงมีข้อดีแล้วก็ข้อเสียยังไงกันนะครับซึ่งแน่นอนว่าทุกๆครั้งผมที่จะทำคลิปคลิปนี้ผมจะมีคอนเซปต์นะก็คือคราวนี้ผมจะคุมธีมเป็นอ่าอาร์เซนอลแล้วกันนะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงแรงนะสำหรับอ่าสองคนนี้นะครับผมเป็นกาเบรียล มาร์ติเนลลี่นะครับผมรวมไปถึงบาคุโยซาก้าปี สองพันยี่สิบ New Generation ทั้งคู่เลย อีกคนนึงเนี่ยครบเครื่องมากๆนะเล่นแบ็กก็ได้ริมเส้นก็ได้นะผมเล่นเป็นปีกสายจบสกอร์อย่าง แอล ดับเบิลยู และ อาร์ ดับเบิลยู ก็ทำได้ดีนะครับผมแล้วก็อีกคนนึงเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงที่ อ่าตอนที่เขาไม่เจ็บนะคือตอนที่เขาได้รับโอกาสลงเล่นเนี่ยใช้โอกาสได้ไม่เปลืองครับมีความเร็วจบสกอร์ได้คมกริบและอายุยังน้อยอยู่อย่างกาเบรียลมาร์ติเนลลี่เรียกได้ว่าสองคนนี้ถ้าเกิดเอามารวมกันเนี่ยกลมกล่อมแน่นอนแล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะตอบโจทย์สำหรับคนที่ฟูลทีมอาร์เซนอลด้วยนะครับผมสำหรับแฟนๆปืนใหญ่ก็คิดว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับพวกคุณนะครับ ซึ่งโอเคเดี๋ยวอันดับแรกนะเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงอ่าบาคุโยซาก้าก่อนซึ่งผมยอมรับเลยนะว่าอ่าผมติดตามตัวจริงเขามากกว่ากาเบรียลมาร์ติเนลลี่นะเพราะว่ามันมีช่วงหนึ่งที่มาร์ติเนลลี่เนี่ยมันไปเจ็บแล้วมันเจ็บนานมากนะจึงทำให้เงียบไปสักพักหนึ่งแต่ว่าก่อนที่มันจะเจ็บเนี่ยเขาก็ได้มีโอกาสลงเล่นเป็นตัวสำรองบ้างเป็นตัวจริงบ้างครับแต่ว่าเออโอกาสที่เขาจะได้เล่นเนี่ยมีค่อนข้างน้อยก็คือพอเป็นตัวสำรองก็ได้เตะแป๊บเดียวนึกออกไหมแล้วพอได้ลงเป็นตัวจริงสักพักก็ถูกเปลี่ยนออกอะไรเงี้ยคืออ่าโอกาสที่เขาจะได้ลงเล่นเนี่ยค่อนข้างน้อยแต่ว่าทุกๆครั้งที่เขาได้ลงเล่นเนี่ยจะค่อนข้าง Impact ต่อทีมมากๆนะสำหรับกาเบรียลมาร์ติเนลลี่เป็นริมเส้นที่อายุน้อยนะแต่ว่าทำประตูได้ในระดับที่เกณฑ์ดาวรุ่งเกินเกินคำว่าดาวรุ่งไปแล้วอะคือเกือบจะก้าวข้ามความเป็นอ่าเป็น ซูเปอร์สตาร์แล้วนะครับสำหรับกาเบรียลมาร์ติเนลลี่นะก็ค่อนข้างอวยเป็นพิเศษนะสำหรับส่วนตัวผมก็ค่อนข้างชอบเขาด้วยซึ่งจุดเด่นของไอ้กาเบรียลมาร์ติเนลลี่เนี่ยก็คือในเรื่องของการจบสกอร์เลยครับเหมือนเหมือนตัวจริงเลยนะคือจบสกอร์ได้คมมากๆจมูกไวหาพื้นที่ได้ดีคืออารมณ์มันพูดตรงๆนะเหมือนกองหน้าตัวเป้าเลยนะสำหรับการที่ผมได้เล่นเนี่ยแล้วผมก็จับมันไปเล่นหน้าเป้าด้วยไงประเด็นมันหาช่องได้ดีมากๆเลยนะครับ ส่วนเรื่องความแข็งแกร่งเนี่ยเรียกได้ว่าไม่ธรรมดานะครับผมก็คือมีจังหวะลุกดื้อให้เห็นอยู่ในหลายๆครั้งนะก็ไม่ได้บางถึงขั้นที่กองหลังถึงตัวแล้วมันจะเสียบอลทุกๆครั้งนะครับผมก็เรียกได้ว่าความแข็งแกร่งมีในประมาณหนึ่งนะครับผมแต่ว่าต้องยอมรับนะว่ากาเบรียลมาร์ติเนลลี่เป็นริมเส้นที่สำหรับในเกมนะครับความเร็วไม่ได้ดีขนาดนั้นคือจังหวะไหนที่มันออกตัวแล้วกองหลังฝั่งตรงข้ามตามไม่ทันอ่ะ มันก็มีให้เห็นอยู่บ้างครับแต่บางจังหวะเนี่ยกองหลังฝั่งตรงข้ามก็ตามทันดื้อๆซะอย่างนั้นมันเหมือนว่าความเร็วของกาเบรียลมาร์ติเนลลี่เนี่ยมันตก <laughs> มันตกแบบงงๆอ่ะก็คือ อยู่ดีๆเดี๋ยวมันก็เร็วอยู่ดีๆเดี๋ยวมันก็ช้าอะไรเงี้ยอันนี้ผม จากความรู้สึกที่ผมใช้นะผมรู้สึกว่าอาจจะเป็นเพราะว่า เอ ไอ ของนักเตะคนนี้อาจจะไม่ได้ดีมากมั้งแต่ว่าค่าพลังมันมันเยอะมันมันดีอ่ะก็คือในเรื่องของความเร็วและสปีดต้นใช่ไหมแต่ว่าพอใช้งานจริงรู้สึกว่า เดี๋ยวเร็วเดี๋ยวช้า นี่ผมพูดไม่ถูกเหมือนกันนะ แต่ว่าจุดเด่นที่ผมพบในเกมเลยคือมันยิงคมมาก จมูกไวหาช่องได้ดีมากๆ ก็น่าจะเป็นจุดเด่นที่ผมรู้นะสำหรับกาเบรียลมาร์ติเนลลี่นะครับ แต่ว่าต้องขอย้ำก่อนก็คือมาร์ติเนลลี่เนี่ยจะทำได้ดีในการจบสกอร์จากเท้าขวานะ ถ้าเป็นเท้าซ้ายเนี่ยถือว่ากลางๆครับผม ซึ่งจะสวนทางกับบากุโยซาก้านะสำหรับบากุโยซาก้าเนี่ยจะเป็นริมเส้นที่สไตล์คนละขั้วกับกาเบรียลมาร์ติเนลลี่อย่างชัดเจนเลยนะผมคือไอริมเส้นคนนี้จะมีจุดเด่นก็คือในเรื่องของการจ่ายบอลการวางบอล killer pass นะครับรวมไปถึงการเปิดบอลจากริมเส้นเนี่ยผมรู้สึกว่าซาก้าเนี่ยจะทำได้โดดเด่นมากๆ มันโดดเด่นแบบโดดเด่นมากๆจริงๆนะสำหรับปี สองพันยี่สิบ New Generation เนี่ยนักเตะที่เปิดบอลแม่นๆจ่ายบอลดีๆอ่ะมันมีน้อยนะแต่ไอซาก้าเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในนั้นนะที่ค่อนข้างครบเครื่องนะเรื่องของความเป็น playmaker การจ่ายบอลทะลุทะลวงการ killer pass รวมไปถึงการเปิดบอลจากริมเส้นบากุโยซาก้าทำได้โดดเด่นมากๆครับแต่แน่นอนอย่างที่ผมบอกมันคนละขั้วกับมาร์ติเนลลี่เพราะฉะนั้นข้อเสียของบากุโยซาก้าเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องของการจบสกอร์นั่นเองที่ต้องยอมรับตามตรงนะว่าบากุโยซาก้ามันเป็นนักเตะที่จบสกอร์ได้ไม่ได้ดีขนาดนั้นครับถ้ามันไม่เข้ามุมจังๆนะถือว่าทำได้ไม่ดีทำได้ไม่ได้เรื่องเลยครับอารมณ์เหมือนเป็นแบ็คไปเล่นกองหน้านึกออกไหมคือเรื่องการเปิดบอลการจ่ายบอลเนี่ยทำได้โดดเด่นสุดๆครับแต่พอเป็นการจบสกอร์เนี่ยก็ต้องยอมรับตามตรงว่า <laughs> ถ้าเทียบกับมาร์ติเนลลี่ยิ่งแล้วใหญ่เลยคือทำได้ไม่ได้เรื่องเลยสำหรับบากุโยซาก้านะครับ เอออีกเรื่องนึงที่ผมลืมบอกนะสำหรับอามาร์ติเนลลี่เนี่ยเรื่องความคมเนี่ยคมจริงนะครับผมโดยเฉพาะจุดเด่นของเขาเนี่ยก็คือจบสกอร์ได้แทบทุกบริบทเลยไม่ว่าจะเป็นการยิงปั่นยิงโค้งนะครับหรือยิงเต็มข้อยิงในกรอบเขตโทษหรือนอกกรอบเขตโทษทำได้ดีหมดครับผมแต่ต้องขอย้ำอีกรอบนึงนะว่าเขาทำได้ดีเฉพาะเท้าขวาเท่านั้นนะถ้าเป็นเท้าซ้ายเนี่ยก็คือกลางๆอย่างที่ผมได้เกริ่นมาข้างต้นเลยนะครับ ซึ่งพอไอ้สองริมเส้นคนนี้เขาเรียกว่าอะไรเรื่องของสไตล์การเล่นเนี่ยแตกต่างกันแต่ว่าตำแหน่งมันดันคล้ายกันเรียกได้ว่าพอเอามารวมกันเนี่ยก็น่าจะ เขาเรียกว่าอะไรมีตัวเลือกหรือมีทางเลือกเพิ่มมากขึ้นสำหรับแผนและก็แท็กติกสำหรับคนที่ทำ full team อาร์เซนอลนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะตอบโจทย์พวกคุณนะครับผมก็โอเคถ้าเกิดชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละกันนะครับถ้าเกิดมีอะไรสอบถามสามารถสอบถามได้ที่ใต้ล่างคลิป YouTube นะครับผมหรือว่าสอบถามได้ที่ Facebook Fanpage ได้เช่นกันนะครับผมก็โอเคเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผมเนี่ยถ้าบาคุโยซาก้ามันไม่ได้เข้ามุมจังๆขนาดเนี้ยมันยิงแทบไม่ได้เรื่องเลยครับก็อย่างว่าตำแหน่งแบ็คเอาไปเล่นกองหน้า <laughs> แค่แค่ตำแหน่งที่มึง เอามาลงเล่นก็ผิดแล้ว <laughs> เพราะฉะนั้นบาคุโยซาก้าเอามาเปิดบอลกับเอามาจ่ายบอลดีกว่า น่าจะ work สุดครับ